ภาคสามหน้าที่ห้าสิบแปดนะฮะก็ถึงหน้าที่หกสิบเป็นประมาณโดยประมาณนะครับ จริงๆแล้วก็คือมันก็จะจบที่หน้าห้าสิบเก้านั่นแหละครับแถวสุดท้ายเวเคนะสาลังปวิสิงสุตรงนั้นนะครับ ก็จะจบตรงนั้นพอดีเพราะว่าถ้าเลยไปจนถึงหน้าหกสิบเนี่ยผมว่าข้อสอบน่าจะยาวไปเขียนสี่ชั่วโมงก็คงไม่พอ แต่ก็เผื่อเอาไว้นิดหนึ่งก็ได้นะครับแปลโดยพยัญชนะครับตรงนี้ ผมก็ อยากจะ พาแปลให้มันตรงประโยคเก่ง ไม่รู้ว่าข้อสอบจะออกตรงตรงหรือเปล่านะ แปลโดยพยัญชนะนะครับตรงนี้เคยออกข้อสอบอเมริกาอีกแล้วครับ ก็ ถ้าแม่กองยังคงยึดไว้แบบเดิม ยังไงเสียก็คงไม่พลาด ในข้อสอบอเมริกานะฮะ เหลือภาคสี่อีกสองเก่งที่ยังไม่ได้แปลก็คือเรื่องปตาจลากับกิสาโคตมี เอ๊ะปตาจลาผมแปลหรือยังครับ น่าจะยังไม่ได้แปลนะแล้วก็กิสาโคตมีฮะ เราเริ่มต้นแปลนั้นสับสนตัวเองไปนิดนึง อ่ะมาดูครับข้อหนึ่ง อันว่ามิคาระเศรษฐี อันว่ามิคาระเศรษฐีนั่งแล้ว ยานเกบนยานน้อยจากภายหลังแห่งชนทั้งปวง หรือแห่งยานทั้งปวงก็ได้นะฮะจากภายหลังทั้งปวงก็ได้ครับ คัจฉันโตไปอยู่ ทิสวาเห็นแล้วพละ กายังซึ่งหมู่แห่งคน ปุจฉิถามแล้วอิติว่า เอเตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น เกนามะเหล่าไหน ไม่รู้ว่าใครเป็นคนกล่าวนะตัวนี้วิสาขาหรือเปล่า วิสาขาอันว่านางวิสาขา อาหะกล่าวแล้วอิติว่า ทาสี ทาสา อันว่าทาสีและทาสทั้งหลาย ไวยาวัจจกรา ผู้กระทำซึ่งการขวนขวายสุนิสายะของหญิงสะใภ้โวของท่านทั้งหลาย ไม่รู้ใครเป็นคนกล่าวอันนี้ไม่ไม่ใช่นางวิสาขาแน่นอน เอ่อเอาเป็นว่าชนาก็แล้วกันครับ อ่านว่าชนทั้งหลายอาหังอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า ทาสีทาสาอันว่าธาตุและทา อันว่าทาสีและธาตุทั้งหลายวยาวัจจกราผู้กระทำซึ่งการขวนขวายสุนิสายะ ของหญิงสะใภ้โวของท่านทั้งหลายโหติย่อมมีอิติดังนี้ มิคาระเศรษฐีนะเศรษฐีอันว่าเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วอิติว่า โก อันว่าใคร โปรดเศรษสติ จักเลี้ยงดูเอตเกชเนซึ่งชน ทั้งหลายมีประมาณเท่านั้น อันนี้นะสยองแล้วลูกน้องเยอะ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย เต เตชะเนยังชนทั้งหลายเหล่านั้น ปลาอา ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายโปเทตวาตีแล้วโบยแล้วครับ โบยแล้วเตชะเนยังชนทั้งหลายเหล่านั้นปลาเปถะจงให้หนีไป แล้วก็จบประโยค ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย นิกัตถะ จงคร่าออกชะเนซึ่งชนทั้งหลายอปลายันเตผู้ไม่หนีไปอยู่อิโตฐานโตจากที่นี้ ก็คือไล่กลับกลัวว่าจะต้องเลี้ยงดูเยอะ ต่อไปครับปณะก็วิสาขาอันว่านางวิสาขาอาหะกล่าวแล้วอิติว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายอเปถะจงหลีกไปจบประโยคนะครับสั้นๆควรที่จะขึ้นประธานมาใหม่นะมันจบประโยคแบบนี้ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมาวาเรถะ จงอย่าห้าม พลังเอวะ พลกำลังพลนะฮะกำลังพล นั่นเทียวอันว่ากำลังพลนั่นเทียว ทัสติจักให้พัดตังซึ่งพัดพลสะแก่กำลังพล อิติดังนี้ เศรษฐีอันว่าเศรษฐีเอวังวจเนครั้นเมื่อทำอย่างนี้ วิสาขายะอันนางวิสาขาวุเตปิแม้กล่าวแล้ว เขาเลยนายไปนะครับ วัตวา กล่าวแล้วอิติว่า อัมมะดูก่อนแม่ อัตโถอันว่าความต้องการเอเตหิชเนหิด้วยชนทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังของเราทั้งหลายนัตถิย่อมไม่มี โกอันว่าใครโปเสสติจักเลี้ยงดูเอเตชเนซึ่งชนทั้งหลายมีประมาณซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็ โปถาเปตวาตัวนี้นะฮะเป็นนาเปนะครับ ปุคลังยังบุคคล ปุคลังยังบุคคลโปถาเปตวา ให้โบยแล้ว เลดะ ทันดาทีหิ วัตถุหิเอาเป็นวัตถุไปเลยครับ ด้วยวัตถุทั้งหลาย มี ก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้น เอา ดินเคลี้ยงเอาไม้ไล่ตีนะฮะ เตชะเนยังชนทั้งหลายเหล่านั้น ปลาเปตวาให้หนีไปแล้ว กะเหตวา พาเอาแล้วเสสเกชะเนซึ่งชนผู้เหลือทั้งหลาย วจเนนะด้วยคำอิติว่า อาลังอันว่าพอละเอตเกชเนด้วยชนทั้งหลายมีประมาณเท่านี้อัมหากังแก่เราทั้งหลาย อิติดังนี้ระวังประโยคนี้จะแปลผิดนะฮะระวังประโยคนี้จะแปลผิดไฮไลท์ไว้ด้วย คือตั้งแต่ต้นมันก็ไม่เท่าไหร่นะที่แปลมาก็ยังยังพอแปลได้อยู่ ก็ แล้วก็เปิดอิติตรงเนี้ยผิดครับ เปิดอิติตรงนี้ผิดโอกาสที่แปลผิดค่อนข้างสูงนะ ปายาสิได้ไปแล้วอัฏฐครั้งนั้นวิสาขาอันว่านางวิสาขา จินเตตวาคิดแล้ว นะ จินเตจินเตสิคิดแล้ว สัมปตะกาเลในการแห่งตนถึงพร้อมแล้ว สาวัตถีนครทวารังซึ่งประตูแห่งเมืองชื่อว่าสาวัตถี ว่า เนี่ยเข้าเลขในตรงนี้นะฮะ อาหังอันว่าเรา นิสีทิสามิ นิสีทิตวานั่งแล้ว ปะติด ฉันนะญาณสมิง นิสีทิตวานั่งแล้วปฏิ ฉันนะญาณสมิงบนญาณ อันปัจจัยอะไรอะไรปกปิดแล้วปวิสิสามิจักเข้าไปหรือหนอแล ประโยคนี้แปลซ้ำหลายๆรอบประโยคอุทาหุกิ่งอุทาหุนะฮะ อันว่าเรานั่งแล้วบนยานอันปัจจัยอะไรอะไรปกปิดแล้วจักเข้าไปหรือหนอแล หรือว่าอันว่าเรายืนแล้วบนรถ จักเข้าไป ดังนี้ แปลเร็วๆเราอาจจะจำไม่ได้ อาศัยการสังเกตนิดนึงนะฮะก็คือเรียนแบบถ้ากิงอุทาหุมันจะเรียนแบบประโยคกันครับ ถัดต่อไปเลยครับอัฏฐครั้งนั้นเอตังจินตนังอันว่าความคิดนั่นอโหสิได้มีแล้วอัสสา วิสาขายะแก่นางวิสาขานั้นว่า นะฮะก็ ไปยาวๆเม เมื่อเราเป็นประโยคอนาทรครับ เมเมื่อเราปวิสันติยาเข้าไปอยู่ปันติฉันนญาเนนะ ด้วยญาณอันปัจจัยอะไรอะไรปกปิดแล้ว วิเศษโสอันว่าความวิเศษ มหาลตาปสาธนสะ แห่งเครื่องประดับชื่อว่ามหาลดาณปัญญายิสติจักไม่ปรากฏอันนี้ก็แปลตามปกติไปเลยจะเป็นศัพท์ยากตรง ปฏิชนะนี่แหละนะฮะปฏิชนะแปลว่าปกปิดแล้วเนี่ย สา วิสาขาอันว่านางวิสาขานั้นทัดเสนตีแสดงอยู่ อัตตานังซึ่งตน สักละนครสะแก่ พระนครทั้งสิ้น ทัตตวา ยืนแล้ว ทัตตวา ยืนแล้ว ระเถบนรถปาวิสิได้เข้าไปแล้วนครังสู่พระนคร ชนาอันว่าชนทั้งหลายสาวัตถีวาสิโน ผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าสาวัตถีโดยปกติ ทิสวาเห็นแล้วสัมปัตติงซึ่งสมบัติวิสาขายะของนางวิสาขา อาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า กิระได้ยินว่า เอสาอิทถีอันว่าหญิงนั่น วิสาขานามะเป็นผู้ชื่อว่าวิสาขา โหติย่อมเป็น อะยังสัมปติอันว่าสมบัตินี้เอวรูปาอันมีอย่างนี้เป็นรูปอนุชวิกาเป็นสมบัติอันสมควรเอติสาวะวิสาขายะแก่นางวิสาขานั่นโหติย่อมเป็น นะ ต่อไปครับ สาวิสาขาอันว่านางวิสาขานั้น ปาวิสิได้เข้าไปแล้วเคหังสู่เรือนเศรษฐิโนของเศรษฐีมหาสัมปติยาด้วยสมบัติใหญ่อิติด้วยประการชนี โอ้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ จะก็ อาคตาทิวเส อัสสาวิสาขายะ ในวัน แห่งนางวิสาขานั้นมาแล้วคือกาลสัตตมีตรงนี้แปลก่อนเลยครับ นะฮะกาลสัตตมีตรงนี้แปลก่อนเลย ในวัน แห่งนางวิสาขานั้น มาแล้ว ชนะอันว่าชนทั้งหลายสักกละนครวาสิโนผู้อยู่ ในพระนครทั้งสิ้นโดยปกติ วัตวากล่าวแล้ว คือหาวิธีเปิดให้ได้ไม่ต้องไปคิดอะไรครับเปิดให้ได้นะฮะ วัตวากล่าวแล้วอิติว่าธนัญชยเศรษฐีอันว่าธนัญชัยเศรษฐี อัมหากังของเราทั้งหลาย อากาสิได้กระทำแล้วสักการังมหาสักการังซึ่งสักการะใหญ่ ชนานังแก่ชนทั้งหลาย สัมปัตตานังผู้ถึงพร้อมแล้วนครังซึ่งเมืองอัตโนของตน แล้วก็ อิติดังนี้ปหินิงสุส่งไปแล้ว ปัณณาการังซึ่งเครื่องบรรณาการยะถาพลัง ตามกำลัง วิสาขาอันว่านางวิสาขา ปุคลังยังบุคคล ทาเปสิ ให้ให้แล้ว ปัณณาการังซึ่งเครื่องบรรณาการ ปหิตะปหิตัง อันอัน เศรษฐีชื่อว่าธนัญชัยส่งไปแล้วและส่งไปแล้วตัวนี้จะแปลยากนิดนึงนะฮะตัวนี้แปลยากครับระวังด้วย สัพพัทธกัง กุเลสุในตระกูลทั้งหลายอัญญมันเยสุ อันเป็นของกันและกัน ไม่ใช่นะ เอาใหม่นะวิสาขานว่านางวิสาขาปุกลังยังบุคคลทาเปสิให้ให้แล้วปัณณาการังซึ่งเครื่องบรรณาการปหิตะปหิตัง อันอัน เศรษฐีส่งไปแล้วและส่งไปแล้ว กัตตวากระทำ กัตตวากระทำนะฮะ สัพพทกัง ให้สำเร็จประโยชน์ทั้งปวงนั่นเทียวกุเลสุในตระกูลทั้งหลายอัญญมันเยสุเหล่าอื่นเหล่าอื่นนคเรในเมืองตัสมิงเอวะนั้นนั่นเทียว สาวิสาขาอันว่านางวิสาขานั้นวัตวากล่าวแล้ว ขึ้นมาตรงนี้นะครับ วัตวากล่าวแล้วอิติว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้อีทางทนังซึ่งทรัพย์นี้มาตุแก่มารดาไมหังของเรา ต่อไปครับตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้อีทางทนังซึ่งทรัพย์นี้ปิตุแก่บิดาไมหังของเรา ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้อีทางทนังซึ่งทรัพย์นี้พาตุแก่พี่ชายไมหังของเรา ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้อีทางทนังซึ่งทรัพย์นี้พระคินิยาแก่พี่น้องหญิงไมหังของเราอิติดังนี้ อิติอยู่ข้างบนนั้นเอาไว้ก่อนนะต้องแปลสุดท้ายหลังอากาสิ วัตวากล่าวแล้ว ปิยวจนัง ซึ่งวาจาอันเป็นที่รักวยานุรูปัง ตามสมควรแก่วัย เตสังเตสังชนานัง ของชนเหล่านั้นเหล่านั้น เปเสนตีส่งไปอยู่บรรณาการังซึ่งเครื่องบรรณาการ อากาสิได้กระทำแล้วชเน ซึ่งชนทั้งหลาย สกละนครวาสิโนผู้อยู่ในเมืองทั้งสิ้นโดยปกติยาติยาตกาวิยะให้เป็นผู้ราวกะวายาตระวังเสียสัมพันธ์ตรงนี้ครับ ไฮไลท์ไว้ด้วย นะฮะไฮไลท์ไว้ด้วยระวังจะเสียสัมพันธ์นะฮะ แล้วก็อิติด้วยประการฉนี้ลืมแปลก็เสียแค่ศัพท์ แต่หนึ่งศัพท์ก็มีความหมายนะครับอาจจะช่วยให้เรา สอบไม่ผ่านก็ได้ นะฮะหนึ่งศัพท์ก็มีความหมาย สำหรับ บาลีนะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไป ต่อไปตรงนี้นะฮะ ผมไม่ถามแล้วเพราะว่าถามแล้วก็ไม่มีใครสงสัย